มาอีกแล้วนะคะกับ วีออส ตัวรองท็อปราคาเพียงแค่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน มาพร้อมไมล์แค่หลักหมื่นโลเท่านั้นนะคะใครสนใจรีบติดต่อมี่มาได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด สี่ ห้า หนึ่ง สี่ ห้า สี่ เก้า สาม บอกเลยว่ารถไมล์หลักหมื่นมาไวไปไวมากใครสนใจนะคะรีบมาจับรีบมาจองก่อนได้เลยนะคะพี่ๆถ้าอยากดูภายในหนูฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะถ้ากดกันแล้วเดี๋ยวไปดูภายในตัวรถกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะวันนี้นะคะมี่ก็พามาดูตัว Toyota วีออส นะคะ หนึ่งจุดห้า มิตรนะคะไมล์แค่หลักหมื่นโลเท่านั้นนะพี่ๆใครสนใจนะคะรีบ inbox เข้ามาหามี่ได้เลยนะคะที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ ห้า หนึ่ง สี่ ห้า สี่ เก้า สาม เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้ด้วยนะคะวันนี้นะคะมีเอา วีออส ตัวรองท็อปมาให้ดูค่ะคันนี้ราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะคะใครสนใจรีบติดต่อมาได้เลยนะคะที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ ห้า หนึ่ง สี่ ห้า สี่ เก้า สาม ค่ะเริ่มที่ไฟหน้าก่อนเลยนะคะไฟหน้านะคะสำหรับตัว วีออส นะคะตัวรองท็อปตัวมิดนะคะจะได้มาเป็นไฟโปรเจคเตอร์แบบนี้เลยนะคะมาพร้อมไฟตัดหมอกแบบนี้พี่ๆนะคะบอกได้เลยพี่ตัวรถอาจจะมีแบบว่าฝุ่นมีอะไรบ้างต้องขออภัยด้วยนะคะเพราะว่าตัวรถนะคะเป็นตัวรถเข้าใหม่ค่ะพี่ใครสนใจนะคะติดต่อมาได้เลยว่าสนใจทะเบียน เก้ากไก่กไก่ เก้าหนึ่งเก้าสี่ นะคะ วีออส กรุงเทพมหานคร นะคะถ้าพี่ๆสนใจติดต่อมี่มาได้เลยนะคะรับประกันได้เลยค่ะพี่รถคันนี้ประวัติศูนย์นะคะไม่มีจมน้ำชนหนักพลิกคว่ำ กับสีกอไม้แน่นอนค่ะ ดูที่ตัว รถกันเลยดีกว่าตัวล้อรถนะคะตัวล้อแม็กนะคะได้มาเป็นสีเทาดำแบบนี้เลย ตัวล้อแม็กนะคะไม่มีกินเนินไม่มีขึ้นเนินเดิมๆแบบนี้เลยนะคะแถมตัวยางได้มาเป็นของตัวมิชลินนะคะพี่ตัวยางนะคะได้มาเป็นปี สองพันยี่สิบสี่ แบบนี้เลยนะ นะคะเอาอะไรมาไม่คุ้มพี่รถนะคะราคาแค่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน มาพร้อมไมล์หลักหมื่นนะคะแถมอะไรรู้ไหมพี่ๆแถมได้ตัวยางของมิชลินด้วยนะคะสำหรับตัวล้อแม็กนะคะเดิมๆแบบนี้เลย นะคะตัวล้อแม็กเดิมๆแบบนี้เลยค่ะพี่กระจกนะคะได้มาเป็นของ Toyota แท้ นะกระจกนั้นมาเป็นของ Toyota แท้นะคะสำหรับพี่ๆท่านใดที่สนใจติดต่อมี่มาได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องยางช่วงล่างตั้งศูนย์แบตเตอรี่ถ่ายของเหลวนะคะอันนี้ก็คือมี่ ใช้มาตรฐานของไทยพัฒน์ด้านหน้าตรงนู้นเลย นะใช้มาตรฐานของไทยพัฒน์เปลี่ยนให้หมดทุกอย่างเลยนะคะ ดูที่ตัวภายในตัวรถกันดีกว่าค่ะพี่สำหรับคันนี้ภายในตัวรถถ้าเป็นตัวมิดนะคะพี่ๆอาจจะดูคลิปมี่มาหลายคลิปแล้วนะคะอาจจะเบื่อบ้างอะไรบ้างแต่พี่ๆอย่าเพิ่งเบื่อกันนะเพราะว่า วีออส นะคะมีเข้าใหม่ตลอดพี่มีทั้งไมล์หลักแสนหลักหมื่นนะคะพี่ๆอยากได้รุ่นไหนสีไหนมี่มีให้ตลอดนะคะ ตัวมิดนะคะตัวเบาะจะได้มาเป็นเบาะหนังสีดำเดินด้ายสีขาวแบบนี้เลยค่ะตัวเบาะนะคะบอกเลยเจ้าของเก่าดูแลดีมากไม่มีริ้วไม่มีรอยนะคะเดิมๆแบบนี้เลยนะคะแต่ว่าตัวเบาะที่เห็นเปื้อนๆเนี่ยอันนี้ไม่ต้องกังวลนะพี่ๆเดี๋ยวหนูมีทำความสะอาดให้อยู่แล้ว นะคะสำหรับหัวน็อตนะคะเดิมๆแบบนี้เลยนะคะทั้งตัวด้านบนและตัวด้านล่างหัวน็อตเดิมๆนะคะไม่มีขันไม่มีไขสำหรับตัวแผ่นเพจมีให้เห็นนะคะสำหรับตัวรถคันนี้นะคะเป็นตัวรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะพี่ถ้าพี่ๆอยากมาดูรถตัวจริงสามารถมาได้เลยนะคะที่เพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์สี่สิบหกนะคะ สำหรับตัวมิดนะคะจะได้มาเป็นสี rose gold แบบนี้เลยพี่ นะตกแต่งสี rose gold แบบนี้เลย ดูที่เบาะหลังนะคะสำหรับเบาะหลังนะพี่ไม่มีรอยขาดนะคะตัวเบาะหนังเบาะหลังตึงๆแบบนี้เลย นะคะตัวเบาะหลังตึงๆแบบนี้เลยพี่ ให้ดูได้เลยนะคะเดี๋ยวมี่พาวนไปดูฝั่งคนขับ นะคะวันนี้ในคลิปนี้นะคะมี่จะมาสอนวิธีการดูรถจมน้ำดูยังไงรถชนหนักดูยังไงนะคะเดี๋ยววันนี้มี่จะมาสอนวิธีดูในคลิปนี้แล้วบอกเลยวิธีดูง่ายมากๆนะพี่ นะคะบอกได้เลยว่าวิธีดูง่ายมากนะคะแค่แบบว่า ดูข้างใต้นะคะกับด้านท้ายแค่นั้นเอง วิธีดูนะคะดูอย่างนี้ค่ะพี่เดี๋ยวมี่พาดู นะคะเดินมาที่ฝั่งคนขับได้เลย นะคะเดินมาที่ฝั่งคนขับสังเกตหัวน็อตก่อนนะคะหัวน็อตต้องไม่มีการขัน ไม่มีการไขนะคะหัวน็อตต้องเดิมๆแบบนี้เลยพี่ หัวน็อตต้องเดิมๆแบบนี้ทั้งตัวด้านบนและตัวด้านล่างนะคะหัวน็อตเดิมๆแบบนี้เลยนะสำหรับแผ่นลมยางมีเห็นค่ะพี่ขนาดยางนะคะอยู่ที่ หนึ่งแปดห้าทับหกศูนย์ อาร์ สิบห้า นะคะ ต่อมานะคะตัวแป้นเบรกกับแป้นคันเร่งมีให้ดูใกล้ๆแบบนี้เลยนะคะถ้าสมมุติว่าตัวรถเนี่ยค่ะพี่ โดนชนหนักมานะ ขออภัยค่ะถ้าสมมติตัวรถนะคะโดนจมน้ำมานะพี่หนูพูดได้เลย นะตัวแป้นเบรกกับแป้นคันเร่งมีสนิมแน่นอน นะสำหรับตัวมิดนะคะได้ออปชั่นฟังก์ชันมาครบแล้วนะคะเพราะหนึ่งได้กล้องถอยมาด้วยนะคะคันนี้มีกล้องถอยให้นะพี่ คันนี้นะคะเป็นรถมือเดียวค่ะพี่เป็นรถบ้านเนาะ หัวน็อตเดิมๆค่ะพี่ทั้งตัวด้านบนและตัวด้านล่างเลยนะคะหัวน็อตเดิมๆแบบนี้ นะคะเดี๋ยวให้ดูอีกฝั่งหนึ่งหัวน็อตเดิมๆเหมือนกัน นี่อีกฝั่งหนึ่งนะคะหัวน็อตก็เดิมๆแบบนี้เลยนะคะรูกลมมีให้เห็นชัดแบบนี้เลย นะคะรูกลมที่ฝากระโปรงอะไรต่างๆนานามีให้เห็นด้านหลังกว้างนะคะ พวกเครื่องมืออุปกรณ์อะไรต่างๆจะอยู่ตรงนี้เลยนะที่จริงจะอยู่ข้างใต้นั่นแหละแต่ว่าคันนี้เพิ่งเข้าใหม่นะคะพี่ๆเขามาตรวจสภาพมาเช็ครถอะไรพวกนี้ นะสำหรับตัวยางอะไหล่มีให้เรียบร้อยนะคะพี่ยางอะไหล่มีให้ซีลทางมะพร้าวสีเปลือกไข่ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะคะมีมีให้ ฝั่งซ้ายฝั่งขวามีให้ค่ะพี่ดูสีดีๆนะนะคะต้องเป็นสีเปลือกไข่แบบนี้เลยนะพี่ถ้าสมมติว่ารถโดนชนหนักมานะคะ ตัวนั้นอะตัวซีลทางมะพร้าวสีเปลือกไข่อะจะเป็นสีสีเทาดำหรือสีดำนะคะ วิธีดูรถอะดูง่ายๆพี่ดูที่หัวน็อตดูที่แป้นคันเร่ง และดูที่ตัวซีลทางมะพร้าวนะคะจริงๆมันดูได้หลายมุมนั่นแหละพี่จริงๆมันดูตรงหัวน็อตถ้ารถด้านหน้าโดนชนมามันดูตรงหัวน็อตได้นะ นะคะมีเปิดฝากระโปรงเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะพี่ต้องขอโทษด้วยนะคะที่ต้องหยุดไปชั่วขณะนะคะเพราะเมื่อกี้พอดีสายโทรศัพท์เข้านะคะพี่ต้องขออภัยด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาต่อที่ตัวฝากระโปรงกันเลยนะสำหรับตัวฝากระโปรงนะคะพี่หัวน็อตทางด้านบนและด้านล่างนะคะไม่มีการขันไม่มีการไข หัวน็อตด้านข้างแก้มมีเห็นแบบนี้เลยนะคะถ้าตัวรถโดนชนหนักมานะพี่หนูพูดได้เลยว่าหัวน็อตด้านข้างแก้มนะคะ ไม่มีให้เห็นแน่นอน นะคะตัวเครื่องเดิมๆเลยค่ะพี่ไม่มีการไปยกหรือทำอะไรมาแน่นอน นะคะเมนอาร์ข้างถังมีเห็นแบบนี้เลยหัวน็อตด้านข้างแก้มมีให้ครบเดี๋ยวมีสตาร์ทรถให้ดู เดี๋ยวมีสตาร์ทรถให้ดูจะให้ดูเครื่องด้วยพี่ๆเพราะว่า ถ้าเครื่องมีควันมีอะไรเราก็จะเห็นเลย นะตัวเครื่องเดิมๆแบบนี้เลยนี่ให้ดูนะคะ สายพานทำงานสายพานวิ่งอยู่นะคะ ตัวเครื่องนะคะเป็นตัวเครื่อง วี วี ที ไอ นะคะพี่เป็นตัวเครื่องสี่สูบสิบหกวาล์วนะคะกำลังแรงม้าอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดแรงม้าเท่านั้นนะคะพี่สำหรับตัว Toyota Vios นะคะ ตัวเครื่องนะคะเป็นตัวเครื่อง วี วี ที ไอ นะคะเป็นตัวเครื่องสี่สูบสิบหกวาล์วนะคะกำลังอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดแรงม้าเท่านั้นนะคะพี่แล้วก็เรื่องแบตเตอรี่ช่วงล่างตั้งศูนย์ถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะมีจัดการให้หมดเลยนะคะจัดการให้หมดเลยพี่ๆเรื่องภาษีพรบนะคะมี่ก็เป็นคนทำให้พี่ๆรับรถกับมี่ไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะเพราะว่าครบจบในที่มี่ที่เดียวเลยนะคะเดี๋ยวมี่ให้ดูตัวตาปั๊มโตโยต้ามีให้ดู นะคะตัวตาปั๊มโตโยต้าอยู่อยู่อยู่ นี่ตัวตาปั๊มโตโยต้าอยู่ตรงนี้ นะคะตาปั๊มโตโยต้ามีให้อะไรมีให้นะพี่ให้ดูตัวเครื่อง นะคะมีให้ดูตัวเครื่องเลย นะถ้าสมมติตัวเครื่องมีปัญหาพี่ป่านนี้ควันขึ้นแล้วนะคะควันขึ้นแล้วแล้วก็ มีน้ำมันเครื่องซึมน้ำมันเครื่องไหลนะคะประมาณนี้เลยเดี๋ยวไปดูที่ ออปชั่นฟังก์ชันภายในรถของ วีออส กันดีกว่า นะสำหรับด้านในนะพี่ถือว่าเจ้าของเก่าดูแลดีมากนะคะถือว่าเจ้าของเก่าดูแลดีเลยนะคะเพราะหนึ่งก็คือ ตัวรถนะคะพี่ ตัวเบาะ ถ้าดูแลไม่ดีอะ เบาะลุ่ยไปแล้ว นี่ตัวเบาะยังเดิมๆยังใหม่ๆอยู่เลย นะคะ ดูที่เลขไมล์ตัวจริงกันเลยดีกว่าค่ะพี่คันนี้นะคะเลขไมล์อยู่ที่ เจ็ดหมื่นแปดพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า โลเท่านั้นนะคะใครได้ไปถือว่าโคตรคุ้ม นะคะคันนี้ราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะคะพี่เป็นตัว Toyota Vios หนึ่งจุดห้า มิตรเป็นตัวรองท็อปนะคะนี่ตัวหน้าจอนะคะได้มาเป็นหน้าจอทัชสกรีนขนาดเจ็ดนิ้วนะคะพี่เชื่อมต่อ เอ ยู เอ็กซ์ ได้ ยู เอส บี ได้ Bluetooth ได้เชื่อมได้ง่ายเลยนะคะและคันนี้แอร์เย็นเพียงพอด้วยนะคะสำหรับคันนี้ ตัวแอร์นะคะได้มาเป็นแอร์ออโต้แบบนี้เลยพี่ตัวเกียร์นะคะได้มาเป็นเกียร์ขั้นบันได ให้ดูกล้องถอยค่ะพี่กล้องถอยเดิมๆแบบนี้เลยนะคะกล้องถอยไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวกล้องถอยชัดเจนแบบนี้เลยนะคะสำหรับตัวสีด้านข้างนะพี่ปรับเปลี่ยนได้อะไรได้หมดนะคะเดี๋ยวดูที่ตัวด้านในตัวรถนะคะ รายการจดทะเบียนมีให้เรียบร้อยนะคะพี่รีโมทมีให้นะรีโมทตัวหน้าจอมีให้พี่หายากนะที่แบบมีรีโมทหน้าจอให้อะไรแบบเนี้ย นะคะพวกเอกสารอะไรต่างๆนานานะคะแล้วก็แบบมันจะมีคู่มือที่แบบว่าซื้อมือหนึ่งมาใช่ไหมพี่มันจะมีคู่มือพวก เอ ยู เอส ยู เอส บี อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เดี๋ยวมี่ก็ให้ไปด้วยมี่ไม่ได้เก็บไว้นะนะคะไม่ได้เก็บไว้ก็คือให้พี่ๆไปด้วยเลยนะกระจกมีให้แบบนี้กระจกไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวนะคะไม่มีรอยลงยันอะไรเลยนะคะเดี๋ยวมี่ปรับมุมกล้องให้ดูตัวเพดาน นะคะเดิมๆแบบนี้เลยพี่ใครนะคะที่สนใจเป็นตัว Toyota Vios หนึ่งจุดห้า ลิตรคันนี้นะคะสามารถ inbox เข้าหามี่ได้เลยนะคะพี่ๆที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ ห้า หนึ่ง สี่ ห้า สี่ เก้า สาม เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะพี่ๆท่านใดที่ชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะถ้ากดกันแล้วขออนุญาตลาไปเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ